น้ำหอมที่ blend กันแล้วโคตรปังต้อง2กลิ่นนี้เลยครับ โดยเวลารวมกันแล้วเนี่ยมันจะให้ความหรูเครื่องเทศกระจายดีที่ใช้ง่ายมากครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย Sauvage Elixir มันจะมีความใช้ยากอยู่นิดนึงใช่ไหมครับ เพราะมันเป็นกลิ่นที่ให้ความเครื่องเทศนะครับกลิ่นของอบเชยลาเวนเดอร์แล้วก็กลิ่นของอูดครับซึ่งมันจะเป็นกลิ่นที่เหมาะกับการเที่ยวคืนแล้วก็ออกเดทอย่างเดียวหรือใช้อากาศเย็นๆนะครับแต่พอมา blend กับตัวชองดำนะครับหรือว่า Le Parfum เนี่ยนะครับ มันจะให้ความใช้ง่ายมากครับด้วยความที่ Le Male Le Parfum เนี่ยมันมีความสดชื่นละมุนละมุนของมิ้นท์นะครับมีความกระวานแล้วก็กลิ่นลาเวนเดอร์วานิลานะครับไปรวมกันโอ้โหบอกเลยครับว่าเป็นกลิ่นที่หอมมากครับกระจายดีมากแล้วก็ใช้ง่ายมากนะครับใครที่อยากหาน้ำหอมตัวจบนะครับใส่ไปเที่ยวห้างได้ออกเดทได้เที่ยวคืนได้ต้องตัวนี้ครับเป็นกลิ่นที่กระจายดีแต่ใช้ง่ายนะครับใครได้2กลิ่นนี้แต่ไม่อยากจ่ายหลักหมื่นนะครับแนะนำเป็นน้ำหอมอียิปต์ตัวนี้ได้เลยครับถ้า Sauvage Elixir อยู่กลิ่นที่15ถ้าชองดำอยู่กลิ่นที่72ครับโดยทางร้านเนี่ยเป็นน้ำหอมแท้นำเข้าจิบครับมีสาขาทั่วโลกกว่า 1,200 สาขาและมีเลือกกว่า 100 กลิ่นให้น้ำหอมสไตล์ไหนหรือใช้รายการใดคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวผมแนะนำให้ครับโดยใครที่อยากให้ผมเอาน้ำหอมกลิ่นไหนมา blend กันอีกหรือว่าใครที่เคยใช้ตัวไหนอยู่แล้วมัน blend กันแล้วมันออกมาดีลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับเรื่องของไว้ใจผม Ahmad Musk คนค่าที่มาความหอมสวัสดีครับ